สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูมาชวนทำเมนูสังขยาสามรสนะคะ ก็จะมีรสชาไทย รสชาเขียว แล้วก็รสเผือกค่ะ ซึ่งไส้ตรงนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำเป็นไส้ขนมปัง หรือนำไปจิ้มกับปาท่องโก๋ก็ได้ค่ะ โดยไส้ของเรานี้จะมีความเนียน หอม รสชาติละมุน ตั้งทิ้งไว้ก็ไม่คืนตัวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเราก็มาเริ่มทำในส่วนของสังขยาชาไทยกันก่อนค่ะ มาชงน้ำชาไว้ก่อนนะคะ ใช้ชาไทยตรามือจำนวน สิบห้า กรัม มาชงกับน้ำร้อนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เสร็จแล้วก็นำมากรองเอาแต่น้ำนะคะ พอได้น้ำแล้วเราก็จะแบ่งมาใช้แค่ แปดสิบ กรัมเท่านั้นนะคะต่อมาเราก็มาผสมแป้งสังขยากันเลยค่ะ ใช้ไข่แดงจำนวน หนึ่ง ฟองเบอร์อะไรก็ได้นะคะ ตีให้แตกค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปจำนวน ห้าสิบ กรัม ตามด้วยเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็น้ำชาไทยที่เราแบ่งไว้ แปดสิบ กรัมค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันจนน้ำตาลทรายละลายนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่แป้งกวนไส้ลงไปค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะแนะนำเป็นแป้งกวนไส้บ้านโป่งฟูจิซังค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของเขาก็จะช่วยให้เนื้อสังขยาของเราที่ได้มีเนื้อข้นเนียนคงสภาพ ทำทิ้งไว้ก็ไม่คืนตัวเป็นน้ำ สามารถทำแล้วเก็บแช่ตู้เย็นไว้ขายได้เลยค่ะ ซึ่งราคาก็ถือว่าดีงามมากๆค่ะ หนึ่งถุง ห้าร้อย กรัมเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเองนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในแอป Shopee เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายคลิปนะคะก็ชั่งมาใส่จำนวน สิบห้า กรัมค่ะ จากนี้ก็ใช้ตะกร้อมือคนให้แป้งละลายเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่นมจืดตามลงไปค่ะ จำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัม ได้แล้วก็นำไปกรองผ่านกระชอนสักหนึ่งครั้ง เนื้อสังขยาของเราจะได้เนียนๆค่ะ ก็นำมาตั้งไฟอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนสังขยาของเรามีความข้นหนืดขึ้นค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นริ้วตะกร้อแบบนี้นะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็ใส่เนยจืดลงไปค่ะ จำนวน สามสิบ กรัม ก็คนให้เนยละลายค่ะตรงนี้ก็จะช่วยให้สังขยาของเรามีกลิ่นหอม แล้วก็มีเนื้อที่มันวาวน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่ภาชนะไว้ค่ะ รอให้เย็นนะคะ ก็ใช้พลาสติกแรปมาปิดคลุมไว้ค่ะ หน้าสังขยาของเราจะได้ไม่แห้งนะคะ กดลงไปให้แนบกับเนื้อสังขยาเลยค่ะ ไอ้น้ำจะได้ไม่หยดลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งพักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อมาเราก็มาทำสังขยาเผือกกันต่อเลยค่ะ ใช้น้ำร้อนจำนวน แปดสิบ กรัม นำมาผสมกับผงเผือกจำนวน สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ก็คนให้ผงเผือกละลาย เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำแป้งสังขยากันต่อเลยค่ะ ใช้ไข่แดงของไข่เบอร์อะไรก็ได้นะคะ จำนวน หนึ่ง ฟอง ตีให้แตกค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปจำนวน ห้าสิบ กรัม ตามด้วยเกลือป่นอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็น้ำเผือกที่เราเตรียมไว้ค่ะ เทลงไปให้หมดเลย คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งกวนไส้ตราบ้านโป่งฟูจิซังลงไปค่ะ ก็แบ่งมาใส่จำนวน สิบห้า กรัมค่ะ คนให้ผงแป้งละลายดี เสร็จแล้วก็ใส่นมจืดลงไปค่ะ จำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ก็ทำเหมือนกับสังขยาชาไทยนะคะ ก็นำมากรองผ่านกระชอนสักหนึ่งครั้งค่ะ เนื้อสังขยาจะได้เนียนๆ เสร็จแล้วก็นำมาตั้งไฟค่ะ กวนด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ จนสังขยาของเรามีความข้นหนืดขึ้นค่ะ พอเห็นเป็นริ้วตะกร้อแบบนี้นะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เนยจืดลงไปจำนวน สามสิบ กรัมค่ะ ตรงนี้ถ้าใครไม่มีเนยจืดนะคะ ก็สามารถใช้เป็นเนยเค็มได้ค่ะ แต่ก็ตัดตรงส่วนเกลือออกไปนะคะ ก็คนให้เนยละลายค่ะ ค่ะ ได้แล้วก็นำไปเทใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ตอนร้อนๆสังขยาของเราก็จะเหลวหน่อยๆนะคะ แต่พอเขาเย็นตัวลงแล้วเขาก็จะข้นขึ้นอีกค่ะ ก็ใช้พลาสติกแรปค่ะ คลุมปิดไว้นะคะ ทำเหมือนกับสังขยาชาไทยเลยค่ะ กดๆให้เขาแนบลงไปกับหน้าสังขยานะคะ ไอ้น้ำจะได้ไม่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อมาก็มาทำสังขยาชาเขียวกันต่อเลยค่ะ ใช้น้ำร้อนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม มาผสมกับชาเขียวตามือจำนวน สิบห้า กรัมค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็นำมากรองเอาแต่น้ำนะคะ ได้แล้วเราก็จะแบ่งมาใช้แค่ แปดสิบ กรัมเท่านั้นนะคะ ต่อมาก็มาผสมแป้งสังขยากันเลยค่ะ ใช้ไข่แดงเบอร์อะไรก็ได้ค่ะ จำนวน หนึ่ง ฟอง ตีให้ไข่แตกค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาผสมน้ำตาลทรายจำนวน ห้าสิบ กรัม ตามด้วยเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ และก็น้ำชาเขียวที่แบ่งไว้จำนวน แปดสิบ กรัมค่ะ ก็คนจนน้ำตาลทรายละลายนะคะ ค่ะ ได้แล้วก็ใส่แป้งกวนไส้ตาบ้านโป่งฟูจิซังลงไปค่ะ แบ่งมาใช้จำนวน สิบห้า กรัมค่ะ ก็คนให้แป้งละลายให้หมดค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่นมจืดลงไปจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัม คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ได้แล้วก็นำมากรองผ่านกระชอนสักหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตั้งไฟอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนสังขยาของเรามีความข้นหนืดขึ้นค่ะ นี่นะคะ ก็จะเห็นเป็นริ้วตะกร้อแบบนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนี้ก็ใส่เนยจืดลงไปจำนวน สามสิบ กรัม ก็คนให้เนยละลายค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ จากนี้ก็นำไปเทใส่ภาชนะได้เลยค่ะ ก็ปิดหน้าขนมด้วยพลาสติกแรปค่ะ กดๆลงไปให้แนบกับสังขยาเลยนะคะ ตัวหน้าขนมของเราจะได้ไม่แห้งแตก แล้วก็ไอน้ำจะได้ไม่หยดลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งพักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวขนมปังกันค่ะ วันนี้เราก็จะจัดเสิร์ฟคู่กับขนมปังแพรนะคะ ก็ใช้มีดกรีดเจาะรูตรงกลางค่ะ เราจะได้ใส่ไส้สังขยาลงไปนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นไส้สังขยาชาไทยที่เย็นตัวลงแล้วนะคะ ก็ใช้ช้อนคนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื้อสังขยาของเราก็จะกลับมาเนียนเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ กลิ่นหอมเนื้อเนียนน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ก็หยอดไส้ลงไปให้เต็มเลยค่ะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งทำให้ขนมปังของเราน่ารับประทานนะคะ ต่อมาก็เป็นไส้สังขยาชาเขียวค่ะ ก็คนก่อนสักรอบนึงนะคะ เนื้อจะได้เนียนๆค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาหยอดลงขนมปังเลยค่ะ สำหรับวิธีการใส่ไส้นะคะ จะใช้เป็นช้อนตักแบบนี้หรือว่าจะใช้เป็นถุงบีบก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดค่ะ นี่ค่ะ สังขยาเผือก สีสวยหวานน่ารับประทานมากๆค่ะ สำหรับสังขยาทั้งสามสูตรนี้นะคะ ถ้าใครต้องการทำจำนวนเยอะๆก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยนะคะ และอายุการจัดเก็บค่ะ สามารถจัดเก็บในตู้เย็นได้ประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ นี่ค่ะ สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความเยิ้มของขนมปังสังขยาของเราอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ ฉีกออกมาสังขยาของเราก็จะเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับรสชาติของสังขยาที่ให้ไว้ทั้งสามสูตรนี้นะคะ รสชาติก็ออกมาเป๊ะลงตัวแล้วนะคะ ไม่ต้องไปปรับไปเพิ่มอะไรเลยนะคะ สามารถทำตามและทำขายได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีการทำไส้สังขยาทั้งสามรสนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ไปลองทำกันดูค่ะ ใครทำแล้วติดปัญหาตรงไหนก็สามารถเข้ามาสอบถามคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ